อาแสวง
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ปทุมมากับครูอุ๋ยด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณอย่างสูงแฟนคลับ
ให้นายก
เอฟ ซี ตัวจริงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่อยู่มั่นขวัญยืนนะแม่นะโชคดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สาธุ เสีย เสียเพชร
โอ้ย
ใช่บ้านเสียเพชรไหมครับ
เดี๋ยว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 
เสีย
เอ้ย
ผมใจร้อน
โอ้โห เนี่ยวันนี้ ก็บอกไปแล้วเนี่ยพวกลูกหนี้สิจะเอาเงินมาใช้ วันนี้ไม่รับแขก
วันนี้ไม่รับแขก อ้าวนี่ไม่ใช่บ้านเสียเพชรเหรอเนี่ยนี่ซ่องศพไม่มีหรือ
ใครเนี่ยมันพูดเนี่ย
โอ้โห ออกไม่รับแขก
เออ ไม่รับแขกที่จะเอาเงินมาให้ใครล่ะ
โทษขอโทษ มาจากบ้านทิวไผ่
อืม
จากจังหวัดสุพรรณบุรี
อุ้ย
ผมมาตามเมียผม
โอ้โห
เมียผมมาอยู่ที่บ้านเสียเพชร คุณนายพอจะรู้จักเมียผมไหม
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วกลิ่นคนจนนี่ฉุนกึกมาเชียว มาจากไหนนะ
มาจากบ้านทิวไผ่
อาจจะพูดธุระอะไรก็รีบพูด
ผมมาตามเมียผม
มาตามอะไรที่นี่ล่ะเออมีอะไรจะไปอยู่ที่นี่ล่ะ
เมียผมอยู่นี่ ผมชื่อพวงเมียผมชื่อ พลิก
ไอ้พวกว้าว
เจอเมีย โอ้ดีใจ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเข้ามานะว้าย
ไม่กอดพี่คิดถึง พี่
ทำไมละเหินมาเลยไงมึงอะเนี่ยอะไรเนี่ย
ฝนมันตก คางคกจะจับคู่
มึงบ้าไงเนี่ยไอ้พวง มาดีอกดีใจอะไรเนี่ยอย่าเข้ามาในห้องนะเสียเพชรก็ยังนอนอยู่เนี่ยเออ
ผมดีใจสิ
เออ
ได้มาเจอเมีย
เออ
จำเมียแทบไม่ได้เลย โอ้ สวยอย่างกับนางฟ้านางสวรรค์ พลิง พลิงจ๋า
มึงมาอย่างไงเนี่ย ฮะ
ฉันก็ตามพลิงมาไง
ฮะ นี่มึงมาตามกูเหรอ อุ้ย
เห็นจดหมาย ที่พลิงเขียนเอาไว้ พลิง พลิงตัดสินใจอย่างนั้นจริงๆเลยหรือ พลิงทิ้งฉัน พลิงลืมไปแล้วเลย ว่าเดือนหน้าสัมพันธ์ลูกเราจะบวช ไม่มีแม่มันสักคนก็จะอุ้มใจให้ลูก เลยไม่พลิกมาไม่มาเปล่าเอาสมพรลูกสาวมาด้วย แล้วใครจะคอยหุงข้าวทำกับข้าวให้พ่อมันกิน แม่พลิง สงสารฉันเถิดนะ กลับบ้าน ฉันมารับ นะพิงนะ
นี่มึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงน่ะมันวัวเป็นควาย มึงไม่รู้แล้วไง กูไม่ได้มา เที่ยว นี่กูทิ้งมึงแล้วไอ้พวง ไอ้ผัวจนๆอย่างมึงนะกูไม่เอาแล้ว ไม่ใช่จนอย่างเดียวแกด้วย ชักหมดสภาพ กูมาอยู่กับเสียเพชร กูมาเป็นเมียเสียเพชร มึงกลับไปซะ กูไม่อะไรใยดีมึงแล้วไอ้ผัวจนๆอย่างมึงแก่ๆอย่างมึงไป ออกจากบ้านไปก่อนที่เสียเพชรเขาจะตื่นแล้วก็จะมาเห็นมึงเข้า
ให้ฉันอยู่ด้วยคนสิ
อ๋อนี่มึงมาตามกู มึงบอกว่าตอนนี้ลูกกำลังจะบวชจะไปให้กูไปอุปไกร ฮะ ไอ้พวง ไม่มีกูสักคนไม่มีปัญญาบวชลูกเลยไรควาย มึงมันโง่ไป ถ้าบวชไม่ได้ก็ไม่ต้องบวช กูไม่กลับกูบอกคำเดียวว่ากูไม่กลับ
ทำไมพิงไม่กลับ ฉันก็ไม่กลับ ให้ฉันอยู่ด้วยคนนะ
เอ้า
ให้ฉันเป็นคนใช้ซักผ้าล้างส้วมล้างจานฉันทำได้ทุกอย่างขอให้ฉันอยู่ใกล้ลูกใกล้เมียก็พอ นะฉันไหว้แล้วให้ฉันอยู่ด้วยคนนะ
ไอ้มึงบ้าไปแล้วไงเนี่ยสติมึงเสียไปแล้วไอ้ปัญญาอ่อนมึงจะมาอยู่ยังไงก็บ้านนี้มันบ้านเสียเพชรเขาก็เสียเพชรเขาก็เป็นผัวกูคนหนึ่งแล้ว แล้วมึงจะมาอยู่ยังไงบ้านเดียวสองผัวเลยแล้ว
ก็อยู่แบบผัวน้อยผัวหลวงไปเซ่
อ้าว
เออ
แล้วเวลากูจะให้ใครนอนก่อนแล้ว
ไอ้คนไหนอาบน้ำก่อนก็มันเข้าไปก่อน
ด้วยไอ้พวง
นายกกับกำนันเขาเคยกันอยู่
มึง ทำไมผลัดกันเลยไง
คนเดียวกันเลยมั้งเขาสนิทกันด้วย
อืม โอ้นี่ เออแล้วมึงไปร่วมเขาด้วยไงมึงถึงได้รู้เนี่ย
เออคุณจะไปฉันจะไปขอซื้อของวงเขาก็มีวงพิพากษ์
โอ้ไปเลย มึงออกจากบ้านไปซะก่อนที่เสียเพชรก็จะมาเห็นกูไม่กลับมึงได้ยินกูพูดไหมเนี่ย
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
มึงจะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
ไอ้ชิบบ้านแบบนี้
ลิงฉันอายเขาแล้วเนี่ย จะรังแกกันไปถึงไหนเนี่ย